โดนกลางกลุ่มเลย ขาวไม่ไปไหน เอ้า
Foul.
โอ้โหทำไม กันอย่างนั้นครับ
Mark Selby nineteen,
โอ้โห
four, Neil Robertson.
คือโดนแดงอีกลูกหนึ่ง คิด คิด คิดนั้นให้แดงโดนแดงลูกเดียวแต่ว่าไปโดนอีกลูกหนึ่งเลยเปลี่ยน คือโดนลูกแรกแล้วไปโดนลูกสองอีกด้วยเนี่ยครับลูกแรกนะครับ ขาวไปเฉี่ยวลูกสองเนี่ยเปลี่ยนแล้วมีแดงข้างล่างด้วยหลุมกลาง โอ้เสียหาย มาก
One.
อืมติดดำอ้าวยังได้ ได้แดงลูกหลุมมุมซ้ายครับ
Six.
ดำไปอยู่ข้างจริงแต่ว่า ได้แดง หลุมมุมซ้ายหลุมกลาง หลุมกลางดูดีดีๆนะครับอาจจะได้หลุมกลางซ้าย ก็หลุมกลางแล้วได้สี
Seven.
นี่ถ้าได้เฟรมนี้มีพักครับสิบห้านาที
Twelve. Thirteen.
อืม วางมือได้ครับกินดำ พอดำกลับมาตั้งจุด ยังได้ แดงทั้งหลุมมุมขวาและซ้าย
Twenty.
หลุมมุมขวาไป ตั้งที่น้ำเงิน ถ้าลูกใกล้ขาวหลุมมุมซ้ายก็กินดำ
Twenty-one.
แทงให้ขาวหลุดมาเล่นแดงหลุมกลาง
Twenty-six. Twenty-seven.
ยังสอดคิ้วได้ครับเจ็ดดำ อืมหลุมกลางอีก
Thirty-four.
นำอยู่สิบเก้าครับเนล
Thirty-five.
เช็ดหลุมมุมซ้ายก็ ตั้งที่น้ำเงิน
Forty-two. Forty-three.
โอ้โห ว่าเกือบบาง นะครับ ค่อยๆทิ้งตัว
Forty-eight.
อืม
Forty-nine.
เลือกได้ น้ำตาลกับเขียว เหลืองก็ได้ อยู่ที่ จะเอาขาวกลับมายังไง เป็นเขียวนะครับ แคนนอน ได้เล่นแล้วครับ โอ้โห ว่าสวยงาม แล้วก็ต้องได้เฟรมด้วยครับ
Fifty-two.
เอาละครับ อย่างน้อยๆยังได้ ต่ออายุ เฟรมต่อเฟรมไปเรื่อยๆ แล้วได้พัก สิบห้า นาทีด้วย สามสิบเจ็ด แต้มนำอยู่
Fifty-three.
อ้าว โอ้โห นิว
Neil Robertson, fifty.
เหลือเชื่อ โอ้โห แพ้นี่คือจบเลยนะครับ จบแมตช์ โอ้โห นิว พยายามแล้วก็ปั้นมาจน เข้าที่เข้าทาง โอ้โห
One.
โอ้โหเหลือเชื่อครับนิว ดำกลับมาตั้งจุดสีอยู่ที่จุด มีแดงติดชมพูลูกหนึ่ง ให้แคนนอนเลยหรือเปล่าครับแหม่ ยังครับยัง เดี๋ยวค่อยแคนนอนหลังจากกิน
Eight.
คือ แดงติดชมพูอย่างนี้ถ้าแคนนอนแดงได้ครึ่งใบนี่ เรียบร้อยเลย เดี๋ยวดูกันครับกินสี เอ่อกินแดงหลุมมุมซ้าย แคนนอนชมพูก็ได้ครับ
Nine.
ต้องแคนนอนชมพู โอ้โหทางให้ ไม่ต้องแรงครับนิ่มๆอืมพอหรือเปล่าหลุมกลาง โดนบางไปหน่อย
Fourteen.
อืม ถ้า นี่มันโดนบางไปหน่อย หนากว่านี้อีกสักนิด ถ้าตบไม่ได้ก็ ฝังขาวหลังชมพู นั่นนะครับ
Mark Selby, fourteen.
ยังนำอยู่ครับนิว ยี่สิบสี่บนโต๊ะสามสิบห้า นิวน่าจะได้เฟรมได้ไปพักสิบห้านาทีแล้ว ยังต้องเสี่ยงอยู่ว่าจะ จบแมตช์หรือว่าไปต่อ จะแทงไซครับ โอ้โหไซโดนครับแต่ว่าโดนแล้วจะตายเอานะครับเพราะว่ามัน คาดเดาลำบากครับ ไซแล้วจ่อไม่จ่อแล้วจ่ออย่างนี้นี่อาจจะจบแมตช์นะครับ
One.
น่าจะ จบเลยครับ เดี๋ยวดูว่า มาร์คจะ ปิดแมตช์ในไม้นี้ได้หรือเปล่า อืม นิว สู้
Six.
เต็มฝีมือสุดฝีมือแล้วนะครับใน session นี้เพราะว่าตามเยอะครับ ไปพลาดดำแล้วมาแก้สนุกนี่มัน คาดเดายากครับพอแทงซ้ายแก้โดนก็ตาย มาก็รอเวลาเผด็จศึกอยู่
Eight. Eleven.
มาร์ค เป็นคนแรกที่ได้เข้ารอบรอง
Fifteen.
รอพบ ผู้ชนะระหว่าง มาร์ควิลเลียมส์กับรอนนี่โอซัลลิแวนนะครับ ช่วงสองทุ่มครึ่ง
Twenty.
โต๊ะหนึ่งเป็นจัดทรัมป์กับคาเรนวิลสันจัด ตามหลังหกต่อสิบ ส่วนมาร์ควิลเลียมส์กับรอนนี่ รอนนี่ตามหลังสองต่อหก ต้องการทั้งสองลูกครับ Mark Selby เข้าไปลุ้นยังอยู่บนเส้นทางลุ้นแชมป์สมัยที่สี่
Twenty-six.
จบครับ มาร์คเซลบ
Thirty-three frame and the match,
ี้ เอาชนะนีโรเบอร์สันได้
Max Selby.
สิบสามต่อเจ็ด
Well done.
เข้ารอบรองไปแล้วนะครับ Mark Selby หลังจากที่มาสู้กับหมูปากน้ำแบบเจียนไปเจียนอยู่ แต่ว่าพอเข้า รอบรองในรอบแปดคนนี้ เอาชนะนีลแบบ ถือว่าขาดนะครับ สิบสามต่อเจ็ด รอพบ มาร์ค